สบายดี
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแพร เอ็ม พี Channel นะคะทุกคนมื้อนี้อ่าช่วงนี้คือเนาะแพรบ่ได้ลงคลิปเนาะทุกคน เนื่องจากว่ามีเวียกเนาะมีเวียกก็บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายได้หยังอันนั้นเนาะทุกคน แล้วมื้อนี้ก็คือวันเสาร์เนาะวันเสาร์อ่า มาลินหาเพิ่นเนาะมาลินหามาลินชื่อแนะนำชื่อนี่
โดยแม่นแล้ว อันนี้ก็ชื่อเพจเนาะ
ชื่อ ชื่อเพนเนาะทุกคน
แม่นแล้ว
เป็นหมู่นำกันเนาะเป็นหมู่อ่าเรียนตอนเรียนนำกันแล้วอันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ล่ะ ได้ได้แยกย้ายกันไปเนาะทุกคนได้อยู่คนละบ่อนแล้วก็เลย
โดยแม่นแล้ว
มาลิ้นโดนๆมาลิ้นหาเนาะทุกคน <laughs> เนาะทุกคนเนาะแล้วก็อ่า เดี๋ยวนี้จักหน่อยเพิ่นว่าอ่าจะไปเฮ็ดจะพาเขาเขากินอิหยัง
ไปกิน อ่า ตำเนาะ สิไปให้พาไปกิน อ่า ตำประเภทตำ
อืมตำเองเลยได้ทุกคน
ตำข้าวเปียกเนาะตำเองหั้นนะ แบบสูตรของเราเองเลย
อ๋อแม่นแม่นแล้วก็เราก็ไปชิมนำกันเด้อว่ามันรสชาติมันผ่านบ่บ่ผ่านบ่เนาะทุกคนเราไปชมกันเลยเนาะตอนนี้คือเนาะทุกคนจะเริ่มมาจะเริ่มเฮ็ดอันนั้นแล้วเนาะจะเริ่ม
โดย อ่าใส่พริกหน่อยหนึ่ง
ว่าเราว่าจะพาเฮ็ดอ่าตำตำกินเนาะบ่รู้ว่าจะตำหยังเนาะนี
ตำกินแบบ
่
แบบว่า
อันนี้คือเนาะ
สูตรของเราเองหั้นนะ
อันนี้คือเนาะก็จะอ่า
ลวกหน่อยหนึ่งก่อน
ลวกให้มันได้หน่อยหนึ่งก่อนเนาะอืมบรรยากาศในร้านเนาะทุกคนจะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้อันนั้นก็คือลูกค้าเนาะทุกคนลูกค้าก็จะมากินตามมากินเบียร์เนาะทุกคน <laughs> นี่แท้แดงจะเฮ็ดต้มอันนี้เลยไส้กรอกไส้กรอกว่ะฮอทดอกเนาะ
บ่แม่นฮอตดอกเดียว
ฮอทดอก <laughs> ฮอทดอก <laughs> บ้านกูเอิ้นไส้กรอกกว่าอันนี้นะ
บ่ บ่แม่นไส้กรอก
แต่ว่ามันเป็นอีกอีกแบบเนาะไส้กรอกหั้นเนาะ
อีกแบบหนึ่ง
อืมอืมอยู่นี่มีแม่ค้าจักคนเชียว
สี่คน
สี่คนนำกันเนาะอืม ผู้หนึ่งห้ามเมือบ้านนั่นบ่มันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จะ
แล้วก็ล้าง
เมือบ้าน
ล้างข้าวเปียก
เออตำข้าวเปียกให้กินวะ
แม่นแล้ว
อืมตำข้าวเปียก
ก็จุ่มลง
เป็น
ให้มันเปื่อยหน่อยหนึ่ง
อันเนี้ยเนาะ ให้มันสุกๆเด้อมักแบบสุกๆเลย
เนาะ
อืม
พอ
แท้แดง ได้ขายดีอยู่หวะ ขายเครื่องนะ
ขาย
บ่ได้ขายเนาะ คือคือส่วนหลายก็วันเสาร์วันอาทิตย์นี้บ่มีแม่นบ่คนนะ บ่มีคนหลายแม่นบ่
มีก็มีน้อย เอา
ใส่อิหยังแหน่
มีบุ้งแล้วก็กะหล่ำใส่ พอให้มันมีสีสันผัก
อืม ผักนะบ่ต้องลวกสุกๆก็ได้ ลวกแบบว่า เออ ลวกแล้วก็เอาออกก็ได้เลยก็ได้ มันสุกหลายมันบ่แซ่บเนาะ
แบบสิสิตำให้กินแบบอ่าเมนูแบบสูตรของเราเองอะนะ
อืม อืม จักหน่อยลองชิมเบิ่งเนาะสูตรเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ <laughs>
ได้แล้วเนาะแล้วก็ตักไว้นี่
ใส่แช่น้ำเย็นหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน
แล้วก็เริ่ม
น้ำเย็นตัวอันนั้นนะแม่นบ่
แม่น
แช่เฮ็ดหยัง คือบ่ใส่ครกเลย
บ่แช่ไว้นี่ก่อนแล้วเราก็สิมาตำเครื่องเด้
โอ้ เพื่อบ่ให้มันนั่นน่ะเนาะ มันสิเปื่อยเนาะ อ๋อ ครกมันจะมีสองครกเนาะ มักเผ็ดหวะ
เผ็ดใส่เผ็ดบ่
อืม ใส่เผ็ดๆโลด
อันส่งเมื่อวานนี้กระเจ้ามาจ่ายเงินแล้วอ่ะ ใส่ตู้แล้ว บ่ส่วนเออ
แป้งนัว
มาจ่ายวะจ่ายแล้วเลย
แล้วก็ใส่น้ำตาล
โอ้โห
ใส่อันใดได้อันใส่อันใดก่อนก็ได้
เอาแบบส้มนัวบ่มักหวานหลายเนาะ
กระเทียมหน่อยนึงตำเลยเนาะ
แต่ก่อนนะทุกคนเพิ่นหั้นเป็นคนจ่อยเนาะ แต่ว่า <laughs> มาอยู่พี้แล้วมันอวบขึ้นเนาะทุกคน มีน้ำมีนวลเนาะ แต่ก่อนนะจ่อยๆเดืองๆจ้ะ <laughs> นี่คือสวย เต็มอ่าเต็มเลยเนาะหน้าเต็ม
แล้วก็ ซอยมักเลนใส่จักสามหน่วย
มักเด่น มะเขือมะเขือเทศวะมะเขือเทศวะ
เอิ้นหัน
มะเขือเทศ
ตามพื้นบ้านเมืองเราเอิ้นจะได้
มักเล่นบ้านเฮานะ บ้านกะเจ้ามะมะเขือ
บ้านเฮาอะนะ
มักเด่น อืม
แล้วมะเขือใส่ประมาณสองหน่วย ได้
มะเขือ
ตำแบบอ่า สูตรของเราเองหรอกแบบมันสิแซ่บแนวใดก็เฮ็ดหั้นนะ
<laughs> ก็เจ้า <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะลูกค้าก็เจ้าเยอะอยู่นะทุกคน
ใช่แล้วเดี๋ยวจะซอยมือตัวเองเนาะโอ้ใจเบื่ออีก
<laughs> <laughs> บ่เขินบ่เขิน
บ่เขินดอกแก้วเอ้ยส่ำนี้สิ แล้วก็ยวกยวกยวกแล้วก็ปาดมะนาวใส่นิด
อืม เป็นอาชีพแล้วนะทุกคนเดี๋ยวนี้นะเป็นแม่ค้าอาชีพเลยนี่ เสร็จ
กะบีบใส่เลยเนาะแบบ ใส่แบบธรรมชาติหรือบ่แบบปรุง บ่ใส่อันตัวอันบีบ ใส่ ใส่ หน่อยหนึ่ง
<laughs>
ใส่ อีกหน่อยหนึ่ง
ปกติปกติไผเป็นผู้ตำนะประเภทตำนี่
ตำเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันวะ
แม่นเปลี่ยนกันตำเพราะว่าเราก็ตำได้หั้นนะพอกินได้หั้นนะ
โอเค
แล้วก็ใส่ปลาแดกขั้นตอนสุดท้าย
ใส่ปลาร้าเนาะทุกคน ปลาแดกปลาร้า
บ้านเราเอิ้นปลาแดกเนาะ
อืม
จักหน่อยหนึ่งซักเนาะ
อืม
โอเค คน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 เนาะ
นี่
แล้ว
น้ำลายแตกนะทุกคน อยากกินแล้ว
ตักใส่เลย
<laughs> น้ำปลาบ่ใส่ว่ะ
บ่บ่ใส่ถ้าว่ามันจางอาจจะใส่
อืม
แล้วก็ยั่ว
แช่แข็งตักใส่เลยเนาะ โอ้น่ากินมากเลย
บัตรประจำตัวมาเด้อแล้วสิลง
อือหือ
เค วาย ซี ให้แบบนั้น
สงแซ่บทุกคนแซ่บ <laughs>
เรือลงทะเบียนบัตรเบอร์
อืมแห้งแห้งเบิ่งแห้งเป็นตาแซ่บเว้ย
มาเด้อพี่น้อง
<laughs>
มากินนำกันเด้อ มื้อนี้สาวเพนสิเฮ็ดกิน
สาวเพน
เฮ็ดอ่าตำแบบอ่าเมนูของเราเองเนาะ
อืม
แซ่บบ่แซ่บก็ กินนำกัน
กินน้ำกันแซ่บ เชื่อใจอยู่แซ่บอยู่ดอกเชื่อใจอยู่เอาบ่วงบ่
แล้วก็ถั่วดิน โรยใส่ แล้วแล้วเนาะ
มาเสิร์ฟเลยนะแต่แรงโอ้โหทุกคน ตอนนี้คือน้องทุกคนเราก็เริ่มกินกันแล้วเนาะ บ่ว่ามัน
เริ่มเลย
รสชาติมันเป็นยังไงเนาะ
แบบแบบตำตำแบบอ่าสูตรของเราเองหั้นนะ มันสิแซ่บส่ำใด
อืม บ่ธรรมดาเด้อฝีมือแล้วนะ เอาบ่แซ่บแซ่บ ใช้ได้นะทุกคน บ่แปลกเนาะที่ลูกค้าติดใจเนาะ อืม มาตุ๊ๆมา มาเลย มากินนี่นะ
น้อยกว่า
มากินตำก่อน
มานั่งกินแบบแบบมันคือนะมา การตำกิน
บ่เห็นเลือดก็ได้ว่ะ
ให้เห็นแล้วนะเข้ามาทางนี้กันเลย มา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 กินน้ำกันนี่ มากินฝีมือ
อุ้ยเห็นบ่ ทุกคนมา
เห็นอยู่
เป็นจั่งใดฝีมือสาวเฟนนี่นะ
อันนี้ก็เอื้อยเอื้อย เอื้อยอันขายขายน้ำอ่ะ อืมเป็นผู้ขายน้ำอยู่นี่เนาะทุกคน
มื้อหน้ามารีวิวฮะเลยเด้อ
มีน้ำอีกอย่างไหน
ปั่นทุกอย่าง
น้ำปั่นวะ
แม่นปั่นแล้วก็
อืม
กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยเด้
โอ๊ย แต่น้ำหมากเลยอ่ะ
อ
เป็นเส้นข้าวเปียกเนาะทุกคนนี่ตำข้าวเปียก
ว้าวตาเลย
ตัด แซ่บเนาะ
ก็บ่เห็นกล้องน้องสาวของ
หืม อร่อยมากเลย ไปกดไลค์กดแชร์ ให้หน่อยเด้อ โอ้กินยาวดิ ยาวแห้งทุกคน มาเด้อทุกคนมาเด้อกินน้ำกันเด้อ เอาเลยเอาเลย
จุดไป
ตอนนี้นะทุกคนหากันมาต่อด้วยส้ม ส้มมะม่วงนะทุกคน นี่มะม่วงมันจะเป็นอันนี้เนาะนี่ กินส้มนะทุกคน ฮ่าฮ่ามาเด้อมาเด้อ มื้อนี้บ่เจ็บท้องบ่ยอม
อื
อืม
ม
ส้มในใจ
แซ่บ สมขนาด มาเด้อพี่น้องเด้อ คุณจุคุณเตรียมเองมาเคือ เจียวจูบไตเบื่อ
อืม ผู้ใดที่ว่ากำลัง ทับส้มอยู่เนาะทุกคน มามาซื้อเครื่องให้ สีสาวด้วยทุกคน
หันค่าสีสาวเด้อ
ฮันค่าสีสาวนะอยู่อ่าต่างสนามม้านะทุกคน
อ๋อแต่ต้นเป็นปีแล้วแบบนี้นะ
ขายเครื่องอีหยังนะเชียว ขายเครื่องประเภทอย่างเนี้ย
อ่า ร้านค้าเอานี่เนาะ มันจะมีอ่า อันนั้นละกับเบียร์
เบียร์เบียร์ลาวนะทุกคน
เบียร์ลาวเนาะแล้วก็ประเภทขนมอีหยังนี่แหละ ขนมมี เอ่อ มีกล้องมีไวไวมีมีซ่อง
กูตาย เขากล้องก็บอกพี่
มันเป็นเครื่องแห้งเนาะทุกคน
มันเป็นประเภทเครื่องแห้งอะนะ
ขนม ขนมของหวานอะไรทำไมมีหมดเนาะทุกคน แล้วก็ ประเภทอาหารนั่นอ่ะ มันก็จะมี
โอ้ยเนาะอีหยังเนาะนี่เนาะอีหยังเนาะนี่
อ่าข้าวเปียกเฝอ ทอดไข่มีบ่ ทอดไข่ตำเนาะตำทุกชนิดเนาะทุกคน
ตำ
สามารถสั่งได้เนาะ
อืมแซ่บ
จ้านั่นยังคน
บ่ได้มาหารซีซาวนี่บ่ผิดหวังเลยได้กินนะ
จู่ๆนะมาข่าวกล้องน้ำซ้ำ อายกล้องนะทุกคนเขินแฮง
เฮ็ดจังไหนนี่เฮ็ดจังไหนนี่
เข้ากล้องมาได้ อืม เรียกกินในบออันนี้นะ
บ่ได้เป็น
อยู่
อยู่ในอากาศเย็นนะทุกคนอยู่นอกมัน
อ่าอยู่ในนั้นก็มีอาจจะมีอ่ามันจะมีอ่าแอร์เนาะเขาติดให้หน่วยหนึ่งเนาะ
มันร้อน
<laughs> มันจะเย็นสดชื่นอยู่นอกมันจะร้อน
เอาก็ได้
อืมชิมว่าแล้วทุกคน เจียวเนาะเจียวไปกับเมน เจียวขนอเนาะ
เดี๋ยวเกลือเนาะวันนี้หมดนั้น
ขนอ เจียวเกลือ
ขนม รสดีภาษาไทย
เอาขนอใส่เอาเกลือแป้งนัวเอาน้ำตาลใส่เอามะเขือนิดนึงใส่เนาะ
เอานี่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 เอา
แซ่บ เดี๋ยวปลายอม
เพิ่นเป็น
นี่เนาะทุกคนอ่าหลังจากเรากินส้มเรียบเรียบแล้วเรียบร้อยแล้วก็ก็จะไปอ่า กินเป๊ปซี่ต่อเนาะทุกคนเดี๋ยว พาไปตักน้ำก้อนก่อน มามาเดียวมาเดียว
แม่นเด้อบัดนี้
มาพี่มาพี่ มาเปิดนี่นะ นี่เนาะทุกคน
นี่เลย
ก้อนแหน่แทงเขามาเขามาทำอะไรกับตักใส่เลย
นี่ลูก
ไม่ใช่น้ำก้อนไหลวะเพน
เอาหน่อยเอา
ลูกหมดเลย
ใส่หลายเจ็บคอเนาะ
เนี่ย
อืม
ห้า พัน ลงสิบห้าพัน
ใส่หลายเจ็บคอ แทงแล้วก็เขาก็เอาอ่า แกะเป๊ปซี่ใส่นะทุกคน อันนี้เจาะเท่าไหร่นี่
ห้าพันกีบ
แก้วเท่าไหร่ห้าแก้วห้าพันเนาะ
แก้วห้า
ยี่สิบบาทนะทุกคน แป๊บซ่า อันนี้ของเราจ้ะเนาะโมเมนของไทย
ของลาว
ของเราเนาะเป๊ปซี่เนาะ
ของลาว
โอ้ซ่ามากเลยซ่ามากเลย
อืมสตูตุ้ยแล้ววันนี้น่ะกินหลาย
อืม เอาน้ำเป๊ปซี่หรือว่าน้ำเขียว
เอาอ่าน้ำ น้ำน้ำเป๊ปซี่
เป๊ปซี่เนาะ เป๊ปซี่น้ำกันตูตูบ่กินบ่ ตู จะกินไหม
เขากินคิดว่ามันกินเป๊ปซี่
กินละ กินแกกินจะเอาให้หมด เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจับทองมาให้แน่
อืม แต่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 
อ่าทอดูดเนาะทุกคน
ได้แล้วบ่
อร่อย ตอนนี้คือเนาะทุกคนอ่าหมู่หมู่เพิ่นจะพาไปเบิ่งสวนดอกไม้นะทุกคน
สวนดอกไม้ดาวเฮืองเนาะดอกไม้ดาวเฮืองเนาะ
ไปกันเลยเนาะทุกคน สวนดอกไม้ อ่า ดอกนี้ก็
ดาวเฮือง
ดอกดาวเรืองเนาะทุกคน อืม ปลูกเองบ่อันนี้
แม่นแล้วปลูกเองเชียว
มาแถวนี้เนาะมันจะมีสวนหลายๆเนาะสวนผักสวนอ่า อะไรทำไมมีเบิดเนาะทุกคน
รีวิว รีวิวสวนเนี่ย
นี่
กำลัง
สวนผักหนานผักเนาะทุกคนนี่เนาะ
ปิด
อ่ะข้างหลังนี้นะจะเป็นหนานผักยาวๆเลยเนาะทุกคนเนาะนี่อืมมันจะมีอ่ามีหนองป่าด้วยเนาะอยู่อยู่หันน่ะเนาะ
ลงป่าด้านหลังเนาะ
หนองรวมหนองรวมบ่อันนั้นนะ
แม่นองรวมตัวนั้นเนาะ
อืมอันนี้คือ
เอาไปเลย
ไปสวนอ่า
สวนดอกไม้ดาวเฮืองเนาะ
ดอกไม้ โอ้มีมะเพ็ดแม่มะเพ็ดมะเพ็ด
แบบธรรมศาสตร์เลย
นี่ ยังเป็นหมากน้อยๆอยู่เนาะทุกคนเนาะแน่ทะเลสวนดอกไม้เพิ่มแบบว่า <laughs> โอ้มาถ่ายรูปบอลนี่งามแล้วเจ้าดอกเอาไว้ขายบอลนี่เนาะ
อ่า ถ้าขายมันก็ได้แต่ว่ามันน้อยมันบ่พอขายก็เลยว่าเอาไว้ใช้เวลาอ่ามีบุญบ่หรือว่าอ่าใช้ยามอั่นอันน่ะวันศีลหั้นนะ
บ่พอขาย ใส่ มักเบนเออใส่มักเบนบ่
เออ
แม่นกะเจ้าโตบูชาหั้นเนาะเนาะทุกคนเนาะ
ว่าเวลาฮอดมื้อวันศีลเขาจะใส่หั้นนะ
อืมคันเราปลูกไว้ขายมันก็ได้หลายกำไรมันนั้นได้หลายกว่าอันนี้นะคันเรา
แม่น
บัวระบัด
โลหนึ่ง
รักษานะ
สามสิบห้าบาท
โลหนึ่งสามสิบห้าบ่
คือว่าได้ยินแนวนั้นคือว่าแม่น
อืม อันนี้อันนี้แม่นปลูกไว้ อ่าใช้เองเนาะบ่ได้ขายเนาะทุกคน
งามหลาย
ประมาณนี้ งาม แต่ว่ากลิ่นมันก็
คิวๆหน่อยหนึ่ง
จะ ขิวๆนิดนึงเนาะ แต่ก็ได้อยู่ ความกลิ่นมันก็หอม มันก็ขิวแน่หอมแน่เนาะ <laughs>
อ่าเอาไว้อ่า
อืม ดอกไม้สวยๆเลยนะทุกคนเนาะ
ดอกไม้ดาวเรืองแล้วใส่ยามใดก็ได้ ถ้าแม่นยามบุญก็ได้ยามอ่าแม่นวันศีลหั้นนะเราไว้บูชาอิหยังก็ได้หั้นนะ
วันพระนะคะเอาไว้ใช้วันพระเนาะทุกคนเนาะก็เจ้าใช้อ่ามักเบนหั้นนะ
อืม มีหยังมักเบน
มักเบนอ่ะ
มักเบ่งติบ่
หึ
มักเบนติบ่เบ่งติบ่
เบ่งว่ะ
มักเบ่งใดมันเป็นมันเบ่ง
เบ่ง เบ่งว่ะเออมักเบ่งเนาะทุกคนเออขอโทษขออภัยนะเว้าผิด <laughs> มักเบ่งเนาะทุกคน
อ๋อเราอาจจะบ่รู้หมดเพราะว่าเราบ่ได้ถือศาสนาพุทธเนาะ เพราะว่าเราก็บ่บ่ค่อยเข้าวัดเข้าวาปานใด
อืม
<laughs> เพราะว่าเราก็เออเฮ็ดไปตามหมู่อะถูกผิดก็บ่รู้บ่รู้ว่าความหมายมันมีหยังแหน่หั้นนะ
แม่นแม่น แต่ว่าอัน
อืม
เสี่ยวเพิ่นก็เป็นชนเผ่าเนาะทุกคน เป็นชนเผ่าอิหยัง
เป็นชนเผ่า เป็นชนเผ่า ชนเผ่ากะมุเนาะ
กึมหมู่เนาะทุกคน เจ้าเฮาจะเป็นอ่าบ่ได้ถือศาสนาพุทธเนาะทุกคน
ถือศาสนาผี
สะถือศาสนาผีเนาะ อยู่บ้านแล้วบ่ค่อยได้ไปวัดเนาะก็เลยบ่รู้จักเกี่ยวกับอัน
อันน่ะ บ่รู้จักหมดอะนะเรื่องอะนะเขานับถือแบบประเภทอะนะเขาวัดเขาวาอิหยังหั้นนะเราบ่รู้ดอก
แม่นแม่น
อาจจะบ่รู้หมดดอก
เราก็เข้าอยู่เข้าวัดก็ได้อยู่แต่ว่า
เรื่องเขาก็เข้าน่ะไปนำหมู่นำคู่ได้ แต่ว่า
แม่นแม่น
เราอาจจะบ่รู้เรื่องราวมันแบบมันเป็นแนวใด ฮีตสิบสองคองสิบสี่คือจะเขาเจ้าว่านะ อาจจะบ่รู้หมดอะนะ
<laughs> แม่นเราก็ค่อยเรียนไปเนาะ
แม่น
ถือถือกัน ถือศาสนาพุทธก็ดีหั้นล่ะเนาะ
แม่น
ถือศาสนาอิหยังดีคือกัน
อั่นเข้าอิหยังก็ได้เพราะว่า เออเฮ็ดไปซั้นแหละ แต่เราก็บ่รู้
แต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้าถืออันนั้นเนาะศาสนาพุทธเนาะ
อืม
ทั่วโลก ส่วนหลาย เป็นส่วนหลาย
ขี้หน่อยหนึ่ง แต่ก็มักอยู่
<laughs>
อ้าวไป
ไปทางนี้ไปทางนี้ โอ้แถวนี้นะดิน ดินว่างหลายเนาะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นสวนเนาะ
อันนี้ไม่หยังผักหอมป้อมมันบ่
หอมป้อม
โอ้ยังน้อยๆอยู่เนาะทุกคนเนาะ อืม ประมาณนี้เนาะทุกคนอยู่สวน สวนอ่า นักเรียนเนาะก็เจ้าเรียน เป็น โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะก็มีแท้มีแต่เท่านี้แหละทุกคน ตอนนี้คืออยู่สวนเนาะอยู่สวนเนาะ <laughs> อยู่สวนดอกไม้
ก่อนอื่นหมดก็สิปิดแล้วเนาะ
สิปิดแล้วเนาะทุกคน อ่าเบิ่งขั้นตอน
อ่า
อ่า อี พี ต่อไปเนาะมันจะเป็นแนวใดเนาะ
จะเป็นแนวใดต่อเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามให้แหน่เด้อ
ก็
อันนี้ก็สาวเพ็ญเนาะ อันนี้ก็สาวแพรเนาะ
แม่นจ้า
แล้วก็หาก็มาเริ่ม อ่า อัดคลิปมื้อนี้เนาะ
โดย
เป็นจั่งใดก็ถือว่ามันถูกหรือผิด อ่า ก็โทษขออภัยนำเด้อ
คนเนาะสำหรับใครเนาะที่ว่ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมกดติดตามให้นะคะทุกคนเนาะ
<laughs>
อ่า ขอลาไปก่อนเนาะทุกคนสบายดีทุกคนเด้อบ๊ายบาย